นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ สัมปจิตฉามิ นาสังสิโม พรหมาจะมหาเทวาสัพเพยักขาปรายันติ พรหมาจะมหาเทวาอภิลาภาภวันตุเม มหาปุญโญมหาลาโภภวันตุเม มิเตพาหุหติ พุทธมะอะอุ นะโมพุทธายะ วิระทะโย วิระโคนายัง วิระหิงสา วิระทาสี วิระทาสา วิระอิทธิโย พุทธัสสะ มานีมามะ พุทธัสสะ สวาโหม สัมปติฉามิ เพ็งเพ็ง พาพา หาหา ลือลือ สัมปจิตฉามิ นาสังสีโม พรหมาจะมหาเทวาสัพเพยักขาปรายันติ พรหมาจะมหาเทวาอภิลาภาภวันตุเม มหาปุญโญมหาลาโภภวันตุเม มิเตพาหุหติ พุทธมะอะอุ นะโมพุทธายะ วิระทะโย วิระโคนายัง วิระหิงสา วิระทาสี วิระทาสา วิระอิทธิโย พุทธัสสะ มานีมามะ พุทธัสสะ สวาโหม สัมปติฉามิ เพ็งเพ็ง พาพา หาหา ลือลือ สัมปจิตฉามิ นาสังสิโม พรหมาจะมหาเทวาสัพเพยักขาปรายันติ พรหมาจะมหาเทวาอภิลาภาภวันตุเม มหาปุญโญมหาลาโภภวันตุเม มิเตพาหุหะติ พุทธมะอะอุ นะโมพุทธายะ วิระทะโย วิระโคนายัง วิระหิงสา วิระทาสี วิระทาสา วิระอิทธิโย พุทธัสสะ มานีมามะ พุทธัสสะ สวาโหม สัมปติชามิ เพ่งเพ่ง พาพา หาหา ลือลือ สัมปจิตฉามิ นาสังสีโม พรหมาจะมหาเทวาสัพเพยักขาปรายันติ พรหมาจะมหาเทวาอภิลาภาภวันตุเม มหาปุญโญมหาลาโภภวันตุเม มิเตพาหุหะติ พุทธมะอะอุ นะโมพุทธายะ วิระทะโย วิระโคนายัง วิระหิงสา วิระทาสี วิระทาสา วิระอิทธิโย พุทธัสสะ มานีมามะ พุทธัสสะ สวาโหม สัมปติชามิ เพ่งเพ่ง พาพา หาหา ลือลือ สัมปจิตฉามิ นาสังสีโม พรหมาจะมหาเทวาสัพเพยักขาปรายันติ พรหมาจะมหาเทวาอภิลาภาภวันตุเม มหาปุญโญมหาลาโภภวันตุเม มิเตพาหุหะติ พุทธมะอะอุ นะโมพุทธายะ วิระทะโย วิระโคนายัง วิระหิงสา วิระทาสี วิระทาสา วิระอิทธิโย พุทธัสสะ มานีมามะ พุทธัสสะ สวาโหม สัมปติชามิ เพ่งเพ่ง พาพา หาหา ลือลือ สัมปจิตฉามิ นาสังสีโม พรหมาจะมหาเทวาสัพเพยักขาปรายันติ พรหมาจะมหาเทวาอภิลาภาภวันตุเม มหาปุญโญมหาลาโภภวันตุเม มิเตพาหุหะติ พุทธมะอะอุ นะโมพุทธายะ วิระทะโย วิระโคนายัง วิระหิงสา วิระทาสี วิระทาสา วิระอิทธิโย พุทธัสสะ มานีมามะ พุทธัสสะ สวาโหม สัมปติชามิ เพ่งเพ่ง พาพา หาหา ลือลือ สัมปจิตฉามิ นาสังสีโม พรหมาจะมหาเทวาสัพเพยขาปรายันติ พรหมาจะมหาเทวาอภิลาภาภวันตุเม มหาปุญโญมหาลาโภภวันตุเม มิเตพาหุหะติ พุทธมะอะอุ นะโมพุทธายะ วิระทะโย วิระโคนายัง วิระหิงสา วิระทาสี วิระทาสา วิระอิทธิโย พุทธัสสะ มานีมามะ พุทธัสสะ สวาโหม สัมปติชามิ เพ่งเพ่ง พาพา หาหา ลือลือ สัมปจิตฉามิ นาสังสิโม พรหมาจะมหาเทวาสัพเพยขาปรายันติ พรหมาจะมหาเทวาอภิลาภาภวันตุเม มหาปุญโญมหาลาโภภวันตุเม มิเตพาหุหะติ พุทธมะอะอุนะโมพุทธายะ วิระทะโย วิระโคนายัง วิระหิงสา วิระทาสี วิระทาสา วิระอิทธิโย พุทธัสสะ มานีมามะ พุทธัสสะ สวาโหม สัมปติชามิ เพ่งเพ่ง พาพา หาหา ลือลือ สัมปจิตฉามิ นาสังสิโม พรหมาจะมหาเทวาสัพเพยขาปรายันติ พรหมาจะมหาเทวาอภิลาภาภวันตุเม มหาปุญโญมหาลาโภภวันตุเม มิเตพาหุหะติ พุทธมะอะอุ นะโมพุทธายะ วิระทะโย วิระโคนายัง วิระหิงสา วิระทาสี วิระทาสา วิระอิตถิโย พุทธัสสะ มานีมามะ พุทธัสสะ สวาโหม สัมปติจฉามิ เพ็งเพ็ง พาพา หาหา ลือลือ